อนุเป็นอย่างก่อน ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้อง
อ๋อ
ทุกท่านที่ล่วงลับไปแล้วและเป็นบุญใหญ่ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อได้เบิ่งคลิปนะคะ พี่น้องคะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ FC แฟนคลับอีหลาน้อยนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยรำเพลินโชว์แล้วก็ FC แฟนคลับ ช่องครูลี JO1 Official นะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ครูลีก็จะมาเล่าเรื่องราวนะคะ ของอีหลาน้อยตั้งแต่มื้อเช้านะคะน้องก็ได้ไปเดินตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านเป็นคหบดีหรือมหาเศรษฐีก็ว่าได้เนาะค่ะร่ำรวยบ่ถือเนื้อถือตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติกับทุกคนดีใจหลายที่อีหลาเพิ่นไปงานนะคะ ไปขึ้นบ้านไปเหยียบบ้านให้เนาะค่ะ เชิญไปเป็นเกียรตินะคะ ก็ถือว่าอีหลา ได้ไปทุกคนนะคะ ส่วนนานๆก็จะเห็นเป็นบุญตาบ้านหลังใหญ่ราคา100 ล้าน พี่น้องเอ้ยราคา100 ล้านเกิดมาชาตินี้ก็บ่มีโอกาสได้อยู่นำเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ดีใจนำค่ะมหาเศรษฐีก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็คุกคีระดับนะคะ พี่น้องคะคนรวยขนาดนี้ถ้าบ่ถูกตาต้องใจจริงใจก็สิบ่มาสนใจดอกเด็กน้อยตาดำๆก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ลูกสาวของทุกคน FC แฟนคลับ เป็นคนมีบุญมีวาสนาติดโตมากมายนะคะ ในชาตินี้ ตั้งแต่น้อง ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ตั้งแต่ขึ้นบ้านมานี่ อีหลาน้อยนี่เฉพาะไปฝังลูกนิมิต หรือว่าไปเข้าพิธีใหญ่ๆมานี่ บ่ต่ำกว่า10หม้องแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งได้สร้างบุญสร้างทานตลอดนะคะ เขาเรียกว่าคนมีบุญนะคะ ได้คุกคีนะคะ ลูกสาวมีบุญติดโตมาแต่ชาติปางก่อนก็ว่าได้ว่าเจ้านางน้อยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะขนาดพี่น้องที่เป็นสสยังบอกว่าเป็นบุญแกนะคะ ที่มีคนดังมาเยี่ยมเช่นพ่อเสี่ยนนท์น้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็แม่หน่อยนะคะแล้วก็แม่บีนะคะ สุดยอดแกดีใจนะคะ ชื่นชม คนมีบุญเจอกัน แกดีใจที่ได้เจออีหลาน้อยเฮ็ดอีหยังบ่ถืกค่ะ ตื้นตันใจหลายหลายๆพี่น้องสะออนเพิ่นแฮงสุดยอดครับ ท่านคือมหาเศรษฐีเนาะพี่น้องเนาะของเมืองสกลอำเภอวานรนิวาสนะคะพี่น้อง เอ็นดูอีหลาแฮงแฮงเพิ่นก็สิจ้างสาวน้อยเด้อค่ะพี่น้องวันที่ 27 นี่ล่ะค่ะ เพิ่นจ้างสาวน้อยแสดงในวันที่ 27 มกราคมปี 69 ก็จะเฮ็ดบุญหาญาติที่ล่วงลับไปแล้วทุกคนเนาะพี่น้องเนาะวันที่ 27 ปีหน้าก็สิได้ไปชมบ้านของเพิ่นสร้างมา 2 ปีแล้วเด้ค่ะ ราคา 100 ล้านบาทนะคะ โอ้สุดยอด ไทยอิหยังบ่ถูกดีใจหลายนะคะ เจออุ๋งอิ๋งนะคะ โอ้ยดีใจสุดๆเลย มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่คนเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ที่จะแล่นมาโอ้ยประคับประคองชวนอีหลาน้อยชวนพ่อเสี่ยนนท์ขึ้นไปนะคะ คลิปนี้ก็โอ้ยุดสุดยอดเสี่ยนนท์มีแต่คนไปเบิ่งนี่คือบารมีของอีหลาน้อยนะคะ บ้านหลังนี้อนาคตเป็นฉากหนังพันล้านแน่นอนนะคะ อีหลาตื่นเต้นดีใจ แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่หารอยู่ดอกบ้านใหญ่โพดเพิ่นว่านะ นางพญากับคหบดีที่รวยที่สุดในอำเภอวานอนเป็นบุญผลาอีหลีบ่แม่นอันมีผู้ใดสิได้ไปเหยียบได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเขาเรียกว่าคนมีบุญนะคะ คนมีบุญมาพ้อคนมีบุญนำกันนะคะ ยอมรับในตัวของน้องนะคะ ว่าน้องนี่ FC มีทุกพื้นที่เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> น้องก็สิวางตัวดีได้เหมาะสมนะคะ เมื่อก่อนอยู่วานอน 5 ปีนะคะ อีหลาน้อยนี่สุดยอดเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งของแม่หน่อยนะคะ เป็นบ้านเกิดของแม่หน่อย บ้านก็ใกล้ๆกันต้อนรับนะคะ แกปลื้มน้องมากๆเลย เป็นบุญบารมีของทั้งสองฝ่าย พี่น้องว่าบ่คอมเมนต์มาเด้อค่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ <coughs> บ้านนี้คล้ายบ้านที่น้องอุ๋งอิ๋ง ไปถ่ายเพลง MV นะคะเอิ้นฮัก
แล้วก็เป็นพี่ชายสเกสตูดิโอนักร้อง
จากสาวน้อยที่มีเนื้อเพลง
นักร้องชื่อดัง ร้อง
<coughs> สุดยอดนะคะตื่นเต้นอัธยาศัยดีมากนะคะ
ที่ร้องเพลงไงนะ
มหาเศรษฐีบ่ถือเนื้อถือตัวดีใจที่นำน้องอุ๋งอิ๋งได้ชมบ้าน100 ล้านนะคะ สวยมากแม่หน่อยเป็นคนสกลนคร น้องอุ๋งอิ๋งก็มีสายเลือดของคนสกลนครเด้อพี่น้องเด้อจะดีใจนะคะ เจ้าของบ้านดีใจแห้ง เจ้านางเหยียบเรือนท่านเศรษฐีดูท่านดีใจเป็นอย่างมาก ตื่นเต้นที่เจ้านางมาเยือนนะคะ ตระกูลคหบดีช่องเสี่ยนนท์นะคะ เสี่ยนนท์ลำเพลิน Official นะคะ ที่ให้ครูลีได้เห็นบรรยากาศตั้งแต่เช้านะคะ ก็ได้ตามไปชมในคลิปของท่าน ขอขอบพระคุณเสี่ยนนท์มากๆนะคะ ดีวานอนนิวาสตระกูลนักการเมืองเก่าในสกลนคร เป็นตระกูลหนึ่งนะคะ ที่น้องชายเพิ่น เป็นสสมา 4-5 ปีญาติของเพิ่นดีใจที่ได้ไปชมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสะออนสะออนพ่อเพิ่นปลื้มดีใจที่เสี่ยนนท์เฮ่งเฮ่งปังปังได้เห็นพระพุทธรูป โอ้ บ้านนี่ก็ ไม้ก็สั่งออกมาจากนอกนะคะ ซึ่งจะมีอายุ 70 ปีนะคะ แต่ถ้าไม้เมืองไทยจะมีอายุแค่ 30 ปี แล้วก็ห้องพระนะคะพี่น้อง เสี่ยนนท์นี่จนปลื้มเลยนะคะ เป็นเนื้อแก้วมรกตนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ได้มาจากฝั่งนู่นล่ะค่ะ ฝั่งลาวนะคะ เพิ่นก็บูชามานะคะ หลายอยู่นะคะ หลายตังอยู่นะคะ สุดยอดเปรียบเสมือนบุญต่อบุญศีลเสมอกัน จึงได้ชักนำให้มาเจอกัน นี่แหละเขาเรียกว่าคนรวยบ่ถือโต ดีกว่าคนที่อวยตัวเองว่ารวยนะคะ นี่ไม่ถือตัวเลย ติดดินแบบบ้านๆนะคะ บารมีอีหลาน้อยเฮ็ดให้เจอคนใหญ่คนโต คนค้ำคนจุนเนาะค่ะเนาะมหาเศรษฐีอยากจะให้คนมีบุญมาเหยียบบ้านให้เพิ่นว่าฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้เจอเช้ามาก็เจออีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละเขาว่าคนรวยเนาะพี่น้องเนาะคนรวยนะคะ นี่แหละน้องเป็นคนดังที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะคะอุ้ยสะออนหลายนะคะเอาล่ะค่ะพี่น้องบาดนี้นอกจากที่อีหลาน้อยสิไปชมบ้านแล้วพอหลังจากนั้นแม่น้อยก็พาน้องอุ๋งอิ๋งไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญที่ไหน พี่น้องฮู้บ่ไปทำบุญที่โรงพยาบาลนะคะ พี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปเฮ็ดบุญที่โรงพยาบาลสุดยอดน้ำใจอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปกับแม่บีนะคะ ไปกับแม่บีแล้วก็เสี่ยนนท์นะคะไปถ่ายคลิ
สาขาชะลอวัยหรือ anti aging
ปเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อเอกก็พักผ่อนนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เตรียมตัวนะคะ ที่จะเดินทางกลับมาศรีสะเกษนะคะเห็นแล้วก็ขนลุกนะคะ พี่น้องคะดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ภูมิใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งและแม่หน่อย แล้วก็เสี่ยนนท์แล้วก็แม่บีนะคะ FC ไม่เสียดายเงินเงินที่ได้เป็นเงินทิปหรือว่ามาลัยน้องเอาไปทำบุญต่อยอดให้กับทุกคนอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะเป็นภาพที่น้องไปทำบุญนะคะ นี่แหละค่ะครูลีก็เลยเอาให้โชว์นะคะว่าน้องไปทำบุญอยู่ที่โรงพยาบาลวานรนิวาสนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะเมื่อแรกนี่อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาน้อยเด้อนะคะ อีหลาน้อยเงินมาลัยที่ให้น้อง คือน้องก็เอามาทำบุญต่อนะคะ เห็นภาพนี้แล้วน้ำตาซึมจุกๆเลยค่ะพี่น้องคะใครไม่รักอุ๋งอิงก็ช่างแต่ครูลีรักนะคะ ทุกคนก็คงจะรักคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อพ่อแม่แม่มอบให้อีหลาก็นำไปเฮ็ดบุญต่อ สาธุสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อได้ทั้งของแจกได้เจอน้องอุ๋งอิง ได้ถ่ายรูปโอ้2เท่า3เท่าเลย 3 in 1 ก็ว่าได้นะคะ ปลื้มใจกับอีหลา พ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็พ่อนนท์แล้วก็แม่บี ขอให้บุญกุศลนี้บันดาลให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อค่ะร่ำร่ำรวยรวยอยู่ดีมีแห้งนะคะ อันใดก็อย่าขัดอย่าเขินนะคะ พี่น้องคะซุปตาเดินซุปตาติดดินใจบุญ ไปทางไหนก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะดีใจที่พ่อแม่ FC ทุกท่านได้มาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ถือว่าอีหลาได้ทำทานแทนพ่อแม่ FC นะคะ ไปแจกโรงทานที่โรงพยาบาลวานรนิวาสเด้อพี่น้องเด้อน้องก็เป็นครอบครัวที่เสมอต้นเสมอปลาย ไปที่ไหนก็ทำบุญตลอดเป็นบุญเป็นกุศล นะคะ พี่น้องคะอุ้ยดีใจแทนน้องนะคะ รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจพี่น้องเห็นบ่คะรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจเหลือเกินนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจที่อีหลาน้อยไปทำบุญเนาะดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะคะ สุดยอดน้ำใจอีหลาอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยมาแจกของที่โรงพยาบาลวานรนิวาสสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ